ทำไม่ได้หรอกทำไม่ไหวหรอกไม่มีทางหรอกนะครับเป็นข้ออ้างหรือเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อ กดระดับความสามารถของตัวเราเองหรือเป็นความคิดกับตัวเราเองหรือเป็นความคิดของคนหลายคนที่ไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความล้มเหลวในชีวิตนะครับทุกเช้าทุกเช้าวันจันทร์เวลาที่เราตื่นไปทำงานนะครับเราก็จะถามตัวเองว่าบางทีเราเบื่องานบางทีเราก็ถามตัวเองว่าทำไงถึงจะหลุดจากวงโคจรนี้ไปได้นะครับแต่ถามว่าเราพออยู่เสาร์อาทิตย์แล้วเราได้ทำอะไรที่จะหลุดพ้นหรือ มีวิถีทางอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราไหมหลายคนไม่ทำนะครับแต่หลายคนต้องการผลที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหมผมบอกได้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ในเมื่อเรายังทำอะไรที่มันซ้ำๆเดิมๆและเราต้องการการเปลี่ยนแปลงนะครับจากที่ผมเคยพูดเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นหรือการเป็นเจ้าของบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับเพื่อได้รับผลประโยชน์จากส่วนต่างราคาแล้วก็เงินปันผลจากตลาดหุ้นนั้นมีหลายคนก็ inbox มาถามผมเพื่อนผมก็ถามผมเหมือนกันว่าจะทำยังไงแต่พอเราบอกไปแล้วอ่ะเขาก็จะบอกว่าเขาทำไม่ได้หรอกเขาอ่านงบการเงินไม่เป็นเขาไม่เก่งเลขเขาไม่ได้เป็นด็อกเตอร์ต้องไปเรียนวิชาทางบัญชีมาก่อนถามว่าใช่ไหมนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่ใช่นะครับห้าคุณสมบัติที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ว่าถ้าเกิดคุณมีแค่ห้าคุณสมบัตินี้คุณสามารถที่จะลงทุนในตลาดหุ้นได้ อันดับแรกคือคุณอ่านหนังสือออก นะครับอ่านหนังสือออกนะครับ เขียนหนังสือได้นะครับข้อที่สองก็คือ คุณอ่านตัวเลขออกคุณเข้าใจตัวเลขหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนนะครับบวกลบตัวเลขได้นะครับข้อที่สามคือคุณมีความจำไม่เลอะเลือนไม่ต้องความจำดีด้วยซ้ำนะครับมีความจำไม่เลอะเลือนนะครับข้อที่สี่ก็คือคุณคุยกับคนได้สามารถโทรหาคุยกับผู้ซื้อขายได้นะครับหรือโบรกเกอร์ได้นั่นเองนะครับข้อที่ห้าถ้าทำได้จะดีมากก็คือสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้บ้างนะครับหรือสมาร์ทโฟน แท็บเล็ตได้บ้างนะครับซึ่งในยุคปัจจุบันผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยทำได้อยู่แล้วนะครับผู้สูงอายุหลายท่านก็ทำได้นะครับ ผมเอาบุคคลสามท่านซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวผมเองแล้วก็หลายคนที่ลงทุนในตลาดหุ้นแล้วประสบความสำเร็จเป็นคนที่ผมบอกได้เลยว่าบางท่านเนี่ยแย่กว่าคุณอีกนะครับบางท่านเนี่ยแก่กว่าคุณด้วยซ้ำบางท่านนี่มี มีความมีต้นทุนในชีวิตเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ดีกว่าคุณเลยนะครับคนแรกคือชื่อว่าป้าแอนไชเบอร์นะครับหรือเราเรียกว่าคุณแอนไชเบอร์นั่นเองเธอเป็นคนยิวที่ไปอยู่ในอเมริกานะครับงานนี้เธอเธอเป็นคนที่ไม่มีสามีและไม่มีลูกนะครับเธออยู่ห้องเช่าธรรมดาเลยเรียนจบก็ทำงานเป็นเสมียนที่กรมสรรพากรของสหรัฐอเมริกานะครับจนกระทั่งเวลาผ่านไปตอนเธออายุประมาณห้าสิบปีเนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาถดถอยมีการปลดคนนะครับซึ่งเธอเป็นหนึ่งในนั้นเพราะเธอเป็นสาวแก่ซึ่งกำลังจะโดนเกษียณอยู่แล้วแต่ว่าต้องโดนปลดไปก่อนด้วยเงินหลังโดนปลดมาเงินเก็บแค่ ห้าพัน เหรียญนะครับเธอต้องอยู่นะครับโดยเธอใช้ชีวิตอยู่จนถึงอายุหนึ่งร้อยหนึ่งปีนึกภาพ ห้าสิบปีเธอต้องใช้เงิน ห้าพัน เหรียญนะครับแต่พอเธอโดนออกจากงานมาแล้วเธอก็ไม่ได้ย่อท้อนะครับสิ่งที่เธอทำคืออะไรรู้ไหมครับเธอไปคุ้ยถังขยะเพื่อจะหาคูปองส่วนลดเกี่ยวกับอาหารในหน้าหนังสือพิมพ์แล้วก็ใช้เงินของเธอเนี่ยไปซื้ออาหารในแต่ละวันนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย เธอไปเจอหนังสือพิมพ์ที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคูปองอาหารแต่เธอก็มองเข้าไปในข้างในนั้นว่าเขาทำอะไรกันปรากฏว่าเขามีของกินน่ากินมากเลยนะครับเธอก็เลยถามคนแถวนั้นว่าเขาทำอะไรเขาบอกว่าเป็นการประชุมผู้ถือหุ้นผู้ถือหุ้นนะครับของบริษัทหนึ่งเธอก็ไปศึกษาเลยว่าเป็นยังไงการจะเป็นผู้ถือหุ้นได้เพื่อต้องการจะไปกินของวันที่เขามีประชุมผู้ถือหุ้นนั่นเองนะครับและสุดท้ายเธอก็ใช้เงิน ห้าพัน บาทของเธอเนี่ยไอ้ ห้าพัน เหรียญของเธอเนี่ยไปลงทุนในตลาดหุ้นนะครับเพื่อ ให้เงินงอกเงยโดยเธอก็รู้อย่างเดียวว่าเออตอนนั้นเศรษฐกิจอเมริกาแย่เหมือนตอนนี้ประเทศไทยเลยครับเหมือนตอนนี้เลยที่โควิดเรามาแล้ว ราคาตลาดหุ้นเนี่ยตกลงแล้วก็ของถูกลงนะครับพอเธอทำอย่างนั้นเนี่ยเธอก็ไปลงทุนซื้อหุ้นโดยที่ดูมูลค่าราคาที่ถูกแล้วเธอก็ซื้อทิ้งไว้เลยนะครับโดยที่ทุกปีเธอก็ยังคงไปกินอาหารที่โรงแรมในในโรงแรมที่จัดประชุมผู้ถือหุ้นของท่านเธอกระทั่งเธออายุร้อยหนึ่งปีตอนนี้เธอร้อยหนึ่งปีเนี่ยเธอได้มีทรัพย์สินจากการลงทุนในตลาดหุ้นจาก ห้าพัน เหรียญกลายเป็น ยี่สิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐแล้วตอนที่เธอเสียชีวิตเธอก็เอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปบริจาคให้กับสถาบันช่วยผู้หญิงแล้วก็การแพทย์ที่อเมริกา โดยเธอยังใช้ชีวิตใส่เสื้อเก่าๆสะพายกระเป๋าเก่าๆแล้วก็ยังคงไปกินอาหารฟรีแล้วก็เก็บกลับบ้านในการประชุมผู้ถือหุ้นทุกครั้งครับนี่คือตัวอย่างแรกที่สู่ว่าสุดยอดมากนะครับเป็นคุณป้าที่เกษียณอายุโดยไม่ตั้งใจนะครับแต่ก็สามารถมีชีวิตอยู่แล้วก็ตายไปด้วยการสร้างคุณค่าให้กับโลกไว้ด้วยนะครับคนที่สองคือคนนี้ผมชอบมากเลย คือชื่อคุณคริสการ์เนอร์นะครับเขาเอามาสร้างหนังเรื่องจริงชื่อว่า Pursuit of Happiness นะครับถ้าเกิดใครดูจะเห็นว่าเป็นบิลบอร์ดของคุณวิลสมิธนะครับกับถ่ายกับเด็กคนหนึ่งคริสการ์เนอร์เนี่ยเขาเป็นเซลล์ขายเครื่องมือแพทย์นะครับปกติเลยเป็นเซลล์ไส้แห้งด้วยซ้ำนะครับเธอเขาขายจนขายไม่ได้นะครับแล้วก็โดนสุดท้ายโดนภรรยาทิ้งไปนะครับก็ต้องอยู่กับลูกสองคนบ้านก็โดนยึดทุกวันเนี่ยจะต้องไป ลงทะเบียนนะครับแล้วก็อยู่กับบ้านจรคนจรจัดของอเมริกาซึ่งต้องลงทะเบียนตอนบ่ายแล้วก็ไปนอนตอนเย็นเขาจะเปลี่ยนบ้านกับลูกลูกชายเขาเนี่ยทุกวันนะครับอาบน้ำที่สถานีรถไฟใต้ดินจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขาไปขายเครื่องมือให้กับบุคคลคนหนึ่งที่ขับรถสปอร์ตเขาก็ถามคนนั้นเลยว่าทำยังไงฉันถึงจะมีความสุขแล้วก็ได้ขับรถแบบเธอคนนั้นบอกเลยว่าเธอต้องเป็นโบรกเกอร์สต็อกนะครับหรือนายหน้าค้าหุ้น เขาก็ได้ยินอย่างนั้นเขารู้สึกเลยว่าเออเขาจะเป็นนายหน้าค้าหุ้นทั้งที่ยังไม่รู้เลยคืออะไร จนกระทั่งเขาไปขอสมัครฝึกงานในโปรแกรมฝึกงานของโบรกเกอร์รายหนึ่งนะครับ โปรแกรมฝึกงานนี้มีโปรแกรมฝึกทั้งหมดหกเดือนเป็นเหมือนเด็กติดโปรครับโดยที่โดยที่ คนมาฝึกเนี่ยเยอะมากไม่ใช่เขาแค่คนเดียวแล้วในหกเดือนนั้นที่เธอฝึกงานเนี่ยคุณจะไม่ได้ค่าแรงสักบาทหนึ่งนะครับดูความมานะของเขานะครับเขาต้องการจะเปลี่ยนชีวิตของเขาเองไม่เอาเงินค่าจ้างเลยเพราะไม่ได้เงินค่าจ้างอยู่แล้วจนกระทั่งผ่านไปหกเดือนเนี่ยเขามีความมานะศึกษาจนได้รับเลือกจากบริษัทนั้นให้เป็นนายหน้าขาหุ้นนะครับแล้วก็เป็น top sales ในเวลาต่อมาจนกระทั่งเขาเนี่ยเอาเงินเนี่ยมาลงทุนเปิดโบรกเกอร์ของตัวเองชื่อว่า Gardner Rich and Co นะครับจนทุกวันนี้เนี่ยก็ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีของอเมริกาแล้วก็เป็นนักผู้สร้างแรงบันดาลใจด้วยนะครับนี่คือสองท่านที่เห็นไหมครับต้นทุนเขาต่ำมากนะครับแต่สามารถที่จะ เกษียณตัวเองแล้วก็สร้างชีวิตจนร่ำรวยนะครับ คนที่สามนี่เป็นคนใกล้ตัวหน่อยแต่ผมไม่สามารถเอ่ยชื่อได้นะครับ เธอเป็นผู้หญิงที่เกษียณมานะครับ แล้วก็เอาเงินมาลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะครับ คนเป็นคนไทยเลยนะครับ คุณป้าคนนี้เนี่ย มีเงินเกษียณมาประมาณหลายน่าจะเป็นหลักล้านนะครับ แต่เธอก็เก็บเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยเอาไปซื้อหุ้นตัวหนึ่งซึ่งเป็นหุ้นที่ชื่อว่า ไอ พี โอ หุ้น ไอ พี โอ คือหุ้นที่เริ่มเข้าตลาดครั้งแรกนะครับ ด้วยเงินมูลค่าต่อหนึ่งหุ้นเนี่ยหนึ่งบาทเท่านั้น แล้วเธอก็ซื้อผ่านโบรกเกอร์รายหนึ่งไป จนกระทั่งเวลาผ่านไปโบรกเกอร์รายนั้นก็โทรไปหาเธอแล้วก็บอกว่าเงินที่เธอซื้อหุ้นหนึ่งบาทมันกลายหนึ่งล้านเนี่ยมันกลายเป็นสี่ร้อยยี่สิบล้านบาท เธอก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น อ๋อเป็นเพราะว่าหุ้นตัวนั้นจากวันที่เข้าตลาดหุ้นคือหนึ่งบาท แล้วมันทำธุรกิจได้กำไรไปเรื่อยๆนะครับ เป็นหุ้นของปูนซีเมนต์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ผมยกผมบอกใบ้ให้นะครับ จนมันทำกำไรไปเป็นสี่ร้อยยี่สิบล้านบาท นั้นนั่นเองนะครับ คือจากซื้อจากหุ้นละหนึ่งบาทกลายเป็นสี่ร้อยยี่สิบบาท ซื้อหนึ่งล้านบาทก็กลายเป็นสี่ร้อยยี่สิบล้านบาท เธอก็ช็อก แล้วก็เป็น case study ซึ่งแบบเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่เริ่มลงทุนในตลาดหุ้นได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมเอาสามบุคคลที่เป็นตัวอย่างที่ดี แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับทุกท่านเพื่อจะลงทุนตลาดหุ้นนะครับ แล้วก็คลิปหน้านะครับผมจะบอกถึงวิธีการและก็เป้าหมายที่คุณจะเริ่ม เข้าไปสู่ตลาดหุ้นแล้วคุณจะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยจากตลาดหุ้นได้อย่างไรนะครับ ผมวันนี้นิษณากิจทองคำขอฝากคลิปดีๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ